เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับผมช่วงนี้นะฮะพี่กฤษครับกติกาง่ายๆนะครับมีแผ่นป้ายให้เลือกทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะฮะเลือกขึ้นมาหนึ่งแผ่นป้ายมีเพลงซ่อนอยู่แล้วมาร่วมร้องเพลงกับพวกเรา
ค่ะ
โอเค
นะครับตัดสินโดยง่ายๆครับท่านผู้ชมในห้องส่งนะฮะเป็นคนตัดสินว่าจะได้ O หรือ X ถ้าได้ O นะฮะรับกล้องถ่ายวิดีโอกลับบ้านไปเลยครับเอาดีกว่าฮะมาเลือกแผ่นป้ายดีกว่าเลือกแผ่นป้ายอะไรดีครับผม
นี่จ้ะ
มา
อย่างผมนี่ต้อง
อะไรครับ อะไรอะไร ไม่เกี่ยวน้องพีคไม่เกี่ยวนะ ไม่ใช่พีคแลนเนอร์ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะวันนี้เพลงที่จะร้องคือเพลงอะไรนะครับหนึ่ง สองเปิดครับ เพลงที่จะร้องในวันนี้นะฮะคือเพลงไม่ต้องการเห็นบางคนที่ไม่รักกันของซิลนะครับผมเป็นนำเพลงเก่ามา
ไม่รักกัน อ่า
ซิลซิล
อ่าทำใหม่นะครับเป็นเพลงของพี่ตู่
ครับ
นันทิดาเลยนะครับ
นันทิดาแก้วบัวสา
อ่างั้นจะเพลงซิลเอาไอ้ซิลไปชี้
เก่งเก่ง มา
เอ้ย
อ่าเอาทำไมอ่ะ
อะไรนะ
มาชี้พี่อ่ะ
บัณฑิตบัณฑิตบัณฑิต
ฉันอยากชี้ เอาที่เอาที่
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ดุเดี๋ยวนี้
เอาที่พร้อมแล้ว
ดนตรีมา
music มา
ไม่อยากเห็น
ได้ฟังพี่ดอก
คิด คิด อย่ากลัวฉันจะตาย อย่าทำถึงใจ ที่แล้วมา อย่าพบอย่าเจอ ที่ดีกว่า ไม่นานก็ช้าฉันจะวัน ว่าที่เป็น
ไม่ต้อง
ไม่ต้องการเห็น บางคน ที่ไม่รักกัน ไม่ต้องมาเห็นใจกัน เมื่อมันสายไป
เธอเห็นฉันมีน้ำตา ไม่ต้องมาทัก
มาถามหรือมาสนใจ
อยู่มาทักทาย
ฉันอายยิ่งดี
อย่าคิด อย่ากลัว
ตุ๊กกี้จะตาย
ฉันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะไร อะไร
ก็ลอยมาเย้
เอาละครับตอนนี้เรามาให้คะแนนพี่กฤษดีกว่านะฮะว่าจะให้ O หรือให้ X นะครับอ้าวหนึ่ง
พร้อมแล้ว
เอากดเลยครับ
สองกดครับมา
กดเลย
ดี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 
ดีดีนะดีดี
ดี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 เชียร์เชียร์โอ
ดีดี ได้โอนะฮะแสดงว่าผ่านนะครับรับกล้องถ่ายวิดีโอกลับบ้านไปเลยครับ โอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กฤษมากๆเลยนะที่มารายการของเรานะฮะมีอะไรฝากให้ท่านผู้ชมครับ
ครับ ก็ฝากหนังด้วยแล้วกันนะครับวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
My Valentine
นั่นก็คือเรื่อง My One
My Valentine My Valentine นะครับอย่าลืมไปติดตามชม
ครับ ครับ ประทับใจไหมเข้าไปดูจะประทับใจไหมรักคนรักไหม
ซึ้งมากออกมาซึ้งเลยใช
ผมไม่ดูแน่
่ ทำไมฮะทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
ๆรอบเดียวผมไม่ดูแน่ๆผมต้องดูเหมือนแหยมสี่ห้ารอบ
อ่า อ่า
ทำไมแล้วดูชอบหรือว่ายังดูหลายรอบจัง
แหยมเหรอ
อืม
มันงงมากเลยนะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
งง
แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กฤษด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าพิธีกรชายสวยๆจาก Kenneth Cole ครับผม
ค่ะ เสื้อผ้าพิธีกรหญิงจากเวิร์กช็อปค่ะ
และผมครับตลกเอเชียสองปีซ้อนต้องขอขอบ
ครับ นั่นไงโอ้ยคนเราต้องเอาตำแหน่งอะไรมาการันตีตัวเองด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ขอบคุณยีนลายไทย
<laughs> อ่า
ใส่ไม่มีเบื่อจริงๆพวกคุณเด้อ
เออ
ใครอยากได้โทรหาผม
เอาละเวลาหมดลงแล้วนะฮะเจอกันใหม่วันศุกร์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
อันนี้ช่วยอะไรผมอย่างได้ไหม
ได้ครับพี่
อ่าช่วยมองหลังให้หน่อย
ได้ครับ
มาอ่าโอ้นี่ผมตกกระบอกแล้วเลยเนี่ย
อะไรอะพี่
ผมแย่เล่นพูดกับลูกค้าลูกค้าติดผมตรงนี้แหละ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าชอบแบบไหนอ่ะ
ครับผม
หรือจะเอาติดบอร์ด ติดติดบอร์ดก็อยู่ใกล้กันมาอยู่ใกล้กันติดบอร์ดติดบอร์ดไงติดบอร์ดอ่า
ทำไมอะ
งงง
พี่พี่ไม่น่าเล่นมุกนี้เลยมันทำลายไอ้เรื่องรักศูนย์ศูนย์ของพี่เลยนะ แล้วโอ้โหทำไมขนาดนั้น
กรอบมาก
กรอบ
เอ้ยนี่คือหมอผีชื่อดังนะ
อ๋อเขามีชื่อเสียงมากเลยครับบอส
เขาชื่อดัง อาจารย์ดังครับ
โอ้
เขาชื่อดัง คนนครนายก
อาจารย์นะนะ
เนี่ยเขาเนี่ย
แล้วจะบอกทำไมถามอาจารย์
อ๋ออาจารย์คนเขมรเขมรนะพูดเขมรได้
ไหนลอง
อาจารย์พูดเขมรนี่
เขมร
โอ้
อารมณ์นี้มันน่าน่าสีน่าขวัญน่าตลกอีกกับบอส
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
เหรอ
ถามจริงประเทศไทยนี่มีกี่จังหวัด
เจ็ดสิบหก
ลูกศิษย์เขาทั้งนั้น
โอ้ย
ทุกที่ถามอาจารย์นี่
เหรอ
ไม่ไม่ถามอาจารย์ถามบอสนับถือเขาจริงไหมเนี่ย นั่งสูงกว่าบอสมากนั่งสูงกว่าอาจารย์มากเลย
เห็นเหมือนไม่มีค่านะเนี่ย
เออแล้วมันจริงมีค่าเหรอ
อืม
เป็นแสน
โอ้
เป็นแสน
ทำไมต้องเป็นแสนน่ะ
เป็นเป็นแสนบาทเลยเนี่ยนะ
แสนโซปกเนี่ย รักเลยอาจารย์นะ อาจารย์ดังครับชื่ออาจารย์ดังหมอผีชื่อดัง ลูกศิษย์ลูกหาแกเยอะ เอาเลยอาจารย์ยังไงเต็มที่เลย เรียกวิญญาณมาจะได้ได้ได้รหัส password ตัดเล็บด้วยนะอาจารย์
ด่วน Talokhokchaak ย้ายเวลา
เฮ้ย เฮ้ย
ทุกวันพฤหัสห้าทุ่มครึ่ง เริ่ม สี่ กุมภาพันธ์นี้
นี่เราไม่ ผ่าตัดแปลงเพศพยูนไม่ใช่เหรอคุณ
พายุอะไรเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่
เป็นบ้าเลยนะ
ความสนุกยังเหมือนเดิม แล้วเจอกันนะจ๊ะ